รีวิวไดร์เป่าผมอีฉันจัดมา 3 อันเลยนะคะ เจ๊เชิญผู้รีวิวร่วมนะคะเข้ามาอีก2คน จุกจุกนั้นนั่นเน้นเน้นนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์คลิปนี้เฮ้ยเป็นคลิปแห่งมวลมนุษยชาติอีกแล้วเคลมใหญ่เคลมโตนะคะมันคือการรีวิวไดร์เป่าผม 3 แบรนด์ด้วยกันนะคะทุกคนซึ่งคอนเทนต์เนี้ยเกิดขึ้นมาจากโพสต์ของดิฉันตอนนั้นนะคะเป็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องไดร์เป่าผมของเจ๊เองที่ตายไปนะคะไดร์เป่าผมเจ๊ขิดนะคะทุกคนไว้อะไรให้ไดร์เป่าผมของเจ๊ควันออกปากเฮือกสุดท้ายก่อนตายแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยเจ๊ต้องซื้ออันนี้แล้วว่าอันนี้มันดีอันนั้นมันดีส่วนใหญ่บอก Dyson เลยเจ๊ Dyson ไปเลยเจ็บแต่จบเขาก็แบบรีวิวตีกันมากเลยเว้ยใต้คอมเมนต์นั้นนะคะทุกคนดิฉันก็เลยไปหาดูรีวิวนะคะทุกคนทีเนี้ยในรีวิวอ่ะบางรีวิวส่วนมากเลยมันจะมีการรีวิว2ตัวนี้คู่กันนะทุกคนก็คือ Panasonic EH-NA98 กับ Dyson เขารีวิวคู่กันเขาบอกว่า
Panasonic ก็ใช้ดีพอๆกับ Dyson บางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เลย Dyson กับไอ้เนี่ยคนละเรื่องกันเลยอะไรเงี้ย
เจ๊ก็เลยแบบอ้าวแล้วฉันจะฟังใครได้อยากกระนั้นเลยอีฉันจัดมา3อันเลยนะคะรวม Xiaomi เข้ามาด้วยมีคนบอกว่าเฮ้ยเจ๊เนี่ยลองถูกและดีก็ได้นะ Xiaomi เขา1,000 กว่าบาทเองทำได้เหมือนกันเจ๊ก็โอเคงั้นเอามา3แบรนด์เลยนะคะและพอเจ๊โพสต์ภาพทั้ง3แบรนด์นี้แบบโอ้โหแม่เจ้าเขาแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวทีเนี้ยตีกันใหญ่ <laughs> ขิงกันใหญ่ดิฉันก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวดิฉันทำรีวิวรวมให้ดูเลยดิฉันขอแจ้งก่อนว่าในคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นอะไรบ้างหัวข้อแรกที่ดิฉันจะทำรีวิวให้ดูก็คือประสิทธิภาพของทั้ง3แบรนด์นี้นะคะเขาเคลมอะไรกันมาบ้างหัวข้อที่2ก็คือเจ๊เชิญผู้รีวิวร่วมนะคะเข้ามาอีก2คนเพื่อให้เห็นการใช้งานของแต่ละสภาพผมนะคะเพราะว่าแต่ละสภาพผมของแต่ละคนน่ะก็มีความต้องการไดร์เป่าผมที่ไม่เหมือนกันในความคิดเจ๊นะเจ๊ก็เลยเชิญทั้ง2ท่านเนี่ยมาด้วยนะคะก็จะทำหัวข้อการทดสอบให้ดูอีก4หัวข้อด้วยกันก็คืออันไหนเป่าแห้งเร็วสุดเป่าแล้วผมดูดีดูลื่นสุดอันไหนเป่าแล้วแบบไม่เมื่อยมือสุดนี่คือทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนจ๊ะเน็ตแรงไหมเน็ตไม่แรงรีบอัพ Wi-Fi เลยนะจ๊ะเพราะว่าเราจะไปกันในหัวข้อแรกอะ มาทำความรู้จักตัวแรกเลยนะคะกับน้อง Dyson Supersonic ค่ะทุกคน น้อง Dyson Supersonic นะคะทุกคนเป็นไดร์เป่าผมที่ออกแบบมาเพื่อดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะโดยเฉพาะเลยเขาเคลมมาเลยว่าเขามีการทดลองแล้วก็เก็บผลการวิจัยกันมาแล้วนะคะตัว Dyson ที่เจ๊ได้มาเนี่ยจะเป็น Limited Edition ตอนวาเลนไทน์นะคนมันจะมาพร้อมกล่องแล้วก็เป็นสีแดงรุ่นก่อนหน้าที่เขาขายนะมันจะเป็นสีนิกเกิลกับเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยนะคะหัวในการจัดแต่งทรงผมของ Dyson รุ่นนี้เขาให้มา5หัวด้วยกันซึ่งทั้ง5หัวเป็นหัวที่ประกอบติดด้วยระบบแม่เหล็กทุกอันเลยนะคะทุกคนก็คือประกบปุ๊บดูดติดเลยนะจ๊ะเป็นหัวเป่าลดผมชี้ฟูนะคะทุกคนก็คือใช้เป่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายให้ผมมันดูตรงดูเรียบซ่อนผมชี้ผมฟูเอาไว้ใต้ผมที่ยาวกว่านั่นเองนะทุกคนอันนี้สำหรับเจ๊เจ๊ชอบอยู่อย่างนึงก็คือผมเจ๊ปะบ่าก็เลยเป่าเป็นรูปแบบสวอนได้แบบนี้นะจ๊ะหัวที่2หัวเป่าจัดแต่งทรงนะคะทุกคนจะเป็นหัว แบนๆแบบนี้นะจ๊ะ จะดีไซน์ให้เป็นหัวที่กว้างแล้วก็บาง มันก็จะใช้กับลมที่มีความเร็วสูงนะทุกคน อันนี้ใช้คู่กับตัวพวกหวีกลมหรือหวีไดอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะจ่อลมไปเฉพาะจุดเลยนะคะ ก็คือรับกับหวีพอดีนะคะ หวียาวๆอย่างนี้มันก็จะจ่อลมลงไปอย่างนี้เลยซึบอันนี้สำหรับใช้คู่กับหวีจัดทรงนะจ๊ะ ตัวที่ 3 ก็คือหัวนี้นะ เป็นหัวเป่าเรียบนะทุกคน หัวเป่าเรียบเนี่ยที่การใช้งานของเจ๊ก็คือเจ๊ใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายคู่กับลมเย็นนะคะ เป่าแบบโดยการจ่อจากตรงนี้ลงมาให้ผมแบบให้ลมมันแบบดิ่งทิ้งดิ่งลงมาอย่างนี้ ผมมันจะมีความตรงมากยิ่งขึ้น หัวที่ 4 หัวนี้เป็นหัวกระจายลมทุกคน มันจะเป็นหัวที่เหมาะกับคนที่ผมหยิกผมหยักศกหรือผมที่ทำการไดหรือลอนมานะคะ เพราะว่าเราจะสามารถที่จะแบบว่าเอาผมที่มันมีความแบบลอนเนี่ยเอามากองบนนี้แล้วก็แบบซืบเนี้ยซืบซืบความลอนของผมอะมันก็จะไม่แตก แล้วก็เราสามารถที่จะเอามาจ่อตรงนี้ได้ด้วย เพื่อกระจายความร้อนให้มันลงสู่หนังหัวของเรานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีถ้าเกิดว่าทำลอนเนี่ยการเป่าผมมันจะเป่าไม่ถึงหนังหัวแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องพวกรังแคหนังศีรษะชื้นอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ดัดผมหรือทำผมลอนทำผมหยิกแล้วก็ไม่อยากให้มันคลายเร็วนะจ๊ะแล้วหัวสุดท้ายนะก็คือตัวนี้สำหรับคนที่ผมเส้นเล็กแล้วก็หนังศีรษะมีความบอบบางนะคะ ทุกคนคะไอตัวนี้มันจะเป็นหัวเป่าลมแบบนุ่มนวลอะช่วยกระจายลมไปรอบๆนะช่วยผมแห้งเร็วไม่ต่างจากเดิมหรอกแต่ว่ามันจะเป็นการใช้ลมที่มีความร้อนที่ไม่ได้มากมายนะคะ อาจจะเป็นร้อนสลับเย็นนะสำหรับตัวนี้เจ๊แนะนำว่าคุณผู้ชายถ้าจะใช้ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผมผู้ชายมันไม่ได้ยาวมากก็ไม่ได้หนามากใช่ปะก็แค่จับอย่างนี้แล้วก็แบบไดลงไปให้ผมแบบมันยกโคนได้ด้วยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ร้อนสลับเย็นนะเพราะถ้าเกิดไดจ่ออย่างนี้แล้วร้อนอย่างเดียวนะ พองความร้อนของ Dyson ตัวนี้นะมี 4 ความร้อนด้วยกันก็คือ 100 องศา 80 องศา 60 องศา แล้วก็ 28 องศานะจ๊ะทุกคนปรับร้อนและเย็นได้ไอ้ตรงนี้คือเปิดปิดแล้วตรงนี้คือปรับเป็นเย็นได้นะคะสมมติเป่าๆอยู่แล้วร้อนก็กดตรงนี้มันก็จะเป็นลมเย็นนะสองปุ่มนี้ก็จะเป็นระดับความร้อนและเย็นที่เราสามารถปรับระดับได้นะคะ มันจะมี 3 ระดับด้วยกันทั้ง 2 อย่างนะทุกคน Dyson เนี่ยเป็นไดร์เป่าผมที่เลื่องชื่อมากในเรื่องของมอเตอร์นะทุกคนตัวนี้เขาใช้มอเตอร์ V9 นะคะเขาเคลมมาว่าความเร็วสูงสุดประมาณ 110,000 รอบต่อนาที แล้วก็ใช้คู่กับเทคโนโลยี Air Multiplier นะคะไดตัวนี้เขาก็เลยเคลมมาเลยว่าจะมีความเร็วสูงพลังลมที่ดี แล้วก็ทำให้ผมแห้งเร็วนั่นเองนะจ๊ะนี่คือ Dyson ค่ะทุกคน ส่วนไดตัวที่ 2 นะคะเป็นของ Panasonic EH-NA98 นะคะทุกคนตัวที่เจ๊ซื้อตัวนี้เป็นตัว 1,800 วัตต์จ้ะตัวนี้เนี่ยเป็นไดร์เป่าผมนาโนแล้วก็ไอออนนะคะทุกคน Double Mineral นะคะเขาเคลมมาว่าไดร์เป่าผมตัวนี้เนี่ยช่วยดูแลเส้นผมหนังศีรษะแล้วก็ผิวได้ครบถ้วนด้วยหมวด nanoe ของเขานะจ๊ะ nanoe เนี่ยมันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ทั้งเส้นผมทั้งหนังศีรษะแล้วก็ผิวไม่ให้มันแห้งไม่ให้เสียด้วย แล้วก็ตัวนี้มีหลายโหมดอยู่ในตัวนะคะ ทั้งโหมดร้อนและโหมดเย็นซึ่งมีเป็นโหมดปกติของ ไดร์เป่าผมทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่ามีโหมดร้อนสลับเย็นที่จะช่วยคลายคลื่นผมให้ผมตรงแล้วก็ดูสม่ำเสมอด้วยนะทุกคน มีโหมดดูแลหนังศีรษะช่วยเป่าหนังศีรษะที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาพวกรังแคหรือหนังศีรษะเป็นคน sensitive นะคะ โหมดดูแลผิวเพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เจ๊ใช้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนลงสกินแคร์หลายชั้น แล้วบางทีเนี่ยไม่อยากที่จะรอนานเจ๊ก็จะใช้โหมดผิวนะโหมด skin ตัวนี้เป่าก่อนเพื่อให้สกินแคร์เนี่ยซึมเข้าลงเข้าสู่ผิวเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ลงชั้นต่อไป จะได้นอนเร็วๆนั่นแหละ <laughs> และน้องนุชคนสุดท้องค่ะทุกคน น้อง Xiaomi Mijia S300 จ้า น้องมี่เจียเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแรงลมมากที่สุดเนี่ย 20 เมตร ต่อวินาทีใบพัด 7 ตัวนะคะทุกคน อันนี้ออกแบบให้เป็นลักษณะโค้งโดยเฉพาะช่องปล่อยลมเนี่ยเพื่อลดการสูญเสียพลังงานลมนะคน เขาบอกว่ามอเตอร์แบบนี้มันจะมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ผมแห้งเร็วค่ะทุกคน น้อง Xiaomi ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องปล่อยไอออนลบนะคะทุกคนครับที่จะช่วยกระชับหนังกำพร้าผมแกนกลางแล้วก็ไฟฟ้าสถิตของเส้นผมด้วยนะคะ ปุ่มกดที่เขามีจะเป็นปุ่มกดลมร้อนอุณหภูมิคงที่ที่ 57 องศานะจ๊ะแล้วก็มีลมเย็น ความเร็วลมเนี่ยสัญลักษณ์2ขีดคือลมแรง สัญลักษณ์1ขีดคือลมอ่อน สัญลักษณ์วงกลมคือปิดเครื่องนะจ๊ะเขาบอกว่ามีการทดสอบอุณหภูมิของลมที่เป่าออกมา มีอะไหล่ที่มีความไวสูง เมื่ออุณหภูมิร้อนสูงขึ้นเนี่ยจะมีการตัดไฟอัตโนมัติ หัวไดร์ป้องกันความร้อน2ชั้น ครอบคลุม 360 องศาไปเลยจ้ะแม่ และสำหรับแขกรับเชิญที่มาร่วมเก็บผลการทดลองใช้ไดร์ทั้ง 3 ประเภทนั้น ก็คือเจ๊เองซึ่งเป็นตัวแทนของผมที่มีความไม่หนามาก มีปัญหาผมร่วง ผมยาวแค่ประบ่าทำสีปิดผมหงอกแค่อย่างเดียวเท่านั้น และหนังศีรษะแห้งผากนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพผมแรกของเจ๊สภาพผมที่2นะคะคือน้องเมย์นะคะ จากเพจเมเนซ่าบล็อกนะคะน้องเมย์ไอ้เต้าน้องเมย์ของเรานั่นเองนะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีสภาพผมแห้งเสียมากจากการทำสีเป็นประจำนะคะทุกคนเป็นการทำสีแฟชั่นด้วย ผมน้องเมย์มีความยาวกลางหลังเลย แล้วก็เป็นคนที่มีสภาพผมค่อนข้างหนา ก็หนังศีรษะมันนะคะ คือหนังศีรษะมันแต่ตัวผมมาแห้งนั่นแหละ นี่ก็จะเป็นสภาพผมที่2นะคะ สภาพผมที่3ก็คือน้องก้อยน้องก้อยผู้มีสภาพผมโอ้โหผมไอ้ก้อยแม่งโคตรหนาพูดเลย ถ้าเกิดว่าใครจะดูเรื่องเป่าแล้วแบบแห้งเร็วแห้งช้านะผมก้อยแม่งได้มากเพราะผมก้อยหนามาก และเป็นผมหยักศกนะคะ เป็นผมที่มีความมันทั้งเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเลยนะคะ นี่คือทั้ง3สภาพผม3สาว3สไตล์นะคะ แล้วมาถึงหัวข้อที่มีคนอยากรู้มากที่สุดนะคะทุกคนก็คือระยะเวลาในการเป่าผมว่าแบรนด์ไหนแห้งเร็วที่สุดนะคะ ไปดูผลการทดสอบของทั้ง3แบรนด์เลยจ้ะ ผมแห้งทั้งหมด2นาที43วินาที น้องเมย์นะจ้า
แห้งแล้วฮะ ใช้เวลาทั้งหมดแป๊บนึงนะ5 นาทีหนังศีรษะทั้งหมดแห้ง แล้วก็พอ7 นาทีแห้งจนถึงปลายผมเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องก้อยนะคะ เป็นผู้ช่วยมาดามเม้าท์นะคะทุกคน
ตัวที่ 2 ไดน้องหมู Panasonic EH-NA98 นะทุกคนมา แบรนด์ที่ 3 Xiaomi ค่ะ พร้อมแล้ว เอาเลยเด้อ
3 2 1 ไป้าย
ตัวแรกในเรื่องของทำให้ผมแห้งเร็วที่สุดก็คือ Dyson นะคะทุกคนค่ะรองลงมาคือPanasonic แล้วก็ Xiaomi อันนี้คือลำดับของการเป่าผมแล้วแห้งเร็วที่สุดไปหาช้าที่สุดนะจ๊ะทุกคนในเรื่องของสภาพผมที่นุ่มที่สุดให้พานา รองลงมาคือ Dyson แล้วก็ที่มีความแบบแห้งที่สุดน่าจะเป็น Xiaomi เอาจริงๆอ่ะคือพานาก็ไม่ได้นุ่มจนขนาดแบบโอ้โหถ้าเรียงระดับความนุ่มเป็นคะแนน10 คะแนนใช่ป่ะตัวพานาอาจจะได้สัก8แล้ว Dyson อาจจะได้สัก7มันต่างกันนิดเล็กน้อยแต่รู้สึกได้ความเรียบและความฟูของผมก็เห็นว่ามันมีความต่างกันหน่อยนึงแต่ไม่ถึงขนาดแบบมากๆขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดเปรียบเทียบกันก็ต้องให้พานาเหนือกว่า Dyson หน่อยนึงนะคะคนส่วน Xiaomi ก็ตามมาอันดับท้ายสุดจ้ะในส่วนของราคานะคะราคาดีที่สุดคือน้อง Xiaomi ราคาถูกสุดตัว Xiaomi 1,000 กว่าบาทตัวนี้ Panasonic EH-NA98 5,000 กว่าบาทแล้วก็แพงสุดคือน้อง Dyson 15,000 นะคะแต่ว่าเจ๊ซื้อก่อนที่ Dyson จะประกาศขึ้นราคา 10-15% นะทุกคนมันก็จะเป็นราคานี้ตอนที่คลิปนี้ออกแล้วเนี่ยเจ๊ไม่แน่ใจว่า Dyson จะขึ้นราคาหรือยังนะก็แพงที่สุดนั่นเองนะจ๊ะในเรื่องของน้ำหนักโอ้โหน้ำหนักไม่ต้องคิดเยอะเลยอะเบาสุดคือ Dyson ไอเนี้ยหนักกว่าแล้วก็พานาหนักสุดอันนี้คือความเรียงลำดับเวลาเป่าเนี่ยตัวที่เป่าแล้วดูถนัดมือสุดอ่ะก็น่าจะเป็น Dyson นะสำหรับเจ๊รองลงมาก็ Xiaomi ตามน้ำหนักเขาเลยแล้วก็ตัวนี้ ในเรื่องของความคุ้มค่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ถกเถียงกันมากเพราะว่าในเว็บต่างๆที่เขารีวิวกันนู่นนี่นั่นเงี้ยคนที่ใช้ Dyson ก็จะพูดว่า Dyson คือคุ้มสุดคนที่ใช้น้องหมูก็ว่าน้องหมูคุ้มสุดคนที่ใช้ Xiaomi มันก็จะมีความแบบเอาก็ใช้ได้เหมือนกันราคาถูกอะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเจ๊มองว่าในเรื่องของความคุ้มค่าถ้ามีตังก็ซื้อ Dyson ไปเลยทุกคนเพราะว่ามันเป่าง่ายเป่าเร็วแล้วก็การจับการอะไรเงี้ยดูถนัดมือมากๆถ้างบไม่ถึง 15,000 อยากเสียประมาณแค่ 5,000 เงี้ยมีงบ 5,000 6,000 แต่ว่าประสิทธิภาพดีๆหน่อยเจ๊ก็แนะนำ Panasonic นะเพราะว่า Panasonic ก็ทำได้ไม่ได้ดีกว่า Dyson มากเทียบเท่าคล้ายคลึงแต่ว่าในเรื่องของความแบบผมเรียบผมลื่นเงี้ยก็ต้องให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ใช้เวลาเป่านานกว่า Dyson อีกเงี้ยลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วกันในเรื่องของราคาในเรื่องของเวลาในการเป่าต่างๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่งบน้อยหน่อยอะไรเงี้ยอยากได้ไดร์สักตัวหนึ่งที่มีพลังการเป่าที่โอเคอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องไอออนนาโนหรือผมอะไรเงี้ยนะก็ Xiaomi ยังได้อยู่นะทุกคนไม่ได้ขี้เหร่นะคะราคาก็1,000 กว่าบาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นั่นเองค่ะและหลังจากเรารีวิวกันแบบครบถ้วนกระบวนความไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคะเจก็ได้ทำการสัมภาษณ์แต่ละคนมาให้ดูด้วยนะคะว่าหลังจากการใช้งานแล้วเนี่ยแต่ละคนน่ะมีความชอบหรือมีความไม่ชอบหรือมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับไดร์เป่าผมทั้ง3แบรนด์นี้นะคะไป
ชอบ Dyson ที่สุด แล้วก็ลองมาเป็นน้องหมู แล้วสุดท้ายก็คือ Xiaomi เรียงลำดับการใช้งานเลย
ถึงทำไมถึงเลือก Dyson
เพราะว่า Dyson นะมันเป็นอันเดียวเลยที่ใช้แล้วอะความร้อนมันไม่สะสมอยู่ในเส้นผมเยอะ ด้วยความเราเป็นผมทำสีใช่ปะเราจะโดนความร้อนมากๆไม่ได้ เพราะมันจะทำลายเส้นผม ฉะนั้นแล้วเนี่ย Dyson มันก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้มากๆ เพราะว่าน้องไม่ร้อนจนเกินไป แล้วไม่เก็บความร้อนไว้ในเส้นผมทำให้ผมของเราไม่เสีย จับไปแล้วยังมีความแบบนุ่มอยู่ไม่กระด้าง แล้วก็ชี้ฟูค่อนข้างน้อยด้วย ส่วนมาเป็นน้องหมู น้องหมูอะทำได้ดีมากตรงที่ว่าผมแทบจะไม่ชี้ฟูดูผมตรงกว่า Dyson ด้วยซ้ำคือผมดูสวยมากๆเลย แต่ข้อเสียคือน้องร้อนมากๆ แล้วก็เก็บสะสมความร้อนในผมไว้แบบหนักมากจริง ๆ ถึงขั้นลวกมือเลย แล้วพอเวลาจับผมไปอะต่อให้ดูข้างนอก ผมมันดูตรงสวยมาก แต่พอจับไปแล้วเนี่ยผมกระด้างมาก ส่วน Xiaomi ก็คือดีในเรื่องของน้ำหนักเบาที่สุดเบาจนถือสบายมากๆแบบมาก ๆเลย แต่ว่าน้องอะความร้อนก็คือกลางๆ แต่ดันเก็บความร้อนไว้ในเส้นผมค่อนข้างเยอะทำให้ผมจับไปแล้วกระด้าง พอแห้งทั้งหมดผมฟูด้วย
ผมมันผมหนาอยากสกนะคะ ก็ชอบ Dyson มากกว่า พอเวลาเป่าอะค่ะความร้อนอะเวลามันลงไปปุ๊บมันก็จะแห้งหนังศีรษะมันก็จะแห้งเร็วแต่ว่าถ้าเป็นแบบอีก2แบรนด์ที่เหลือเนี่ยมันจะรู้สึกว่าพอลงไปแล้วอะมันยังต้องรอให้มันแบบว่าแห้ง มันไม่ได้ร้อนแบบจี๊ดลงไปให้รู้ว่าจี๊ดส่วนอีกอันนึงอะน้อง Xiaomi อะจะรู้สึกว่าต้องรอสักพักนึงเลยเพื่อที่จะให้มันลงไปที่ผมเลยอะค่ะคือแบบมันต้องใช้เวลาแบบให้ความร้อนมันค่อยๆผ่านหนังหัวลงไปเพราะผมมันหนาแล้วมันลงกว่าจะถึงหนังหัวก็ยากอยู่แล้วก็คือ Dyson อะเขาชนะตรงนี้คือไอ้ตรงหัวไดร์เขามันจะเป็นแบนๆแล้วพอเวลาลงไปปุ๊บมันก็จะถึงหนังหัวเลย แล้วมันก็เป่าแห้งเร็วที่สุดด้วยทั้งหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวของพวกเราค่ะทุกคนจุกจุกนั่นนั่นเน้นเน้นนะคะทุกคนค่ะ เฮ้ยมันเป็นการรีวิวที่แบบเจ๊ไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรดีที่สุดนะ เพราะว่าหลังจากที่ทดลองใช้ทั้ง 3 สภาพผม แล้วเจ๊เป็นคนเก็บ footage มารวมถึงรีวิวเองด้วยเนี่ย เจ๊พบว่าไดร์ทั้ง 3 แบรนด์เนี้ยมันตอบโจทย์และตอบปัญหาของสภาพผมและสาวๆแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันทุกคน เอาเป็นว่าเลือกให้ตรงกับปัญหา แล้วก็เลือกให้ตรงกับความต้องการของตัวเอง นั่นคือดีที่สุดค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเจ๊ขอลาไปก่อน หวังว่าจะชอบคลิปนี้แล้วก็ดูกันเยอะๆอย่าข้ามโฆษณานะ3ตัวเนี้ยคือแบบ กระเป๋ากรอบเลยเด้อช่วยเจ๊จ่ายค่าไดร์ด้วย <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูใน Facebook กด follow แล้วเห็นโพสต์ก่อนแชร์คลิปแล้วก็มาคอมเมนต์กันบ่อยๆ เพราะว่ามาร์คเขาจะไม่ให้เราเจอกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะทุกคนคะวันนี้นะคะเจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าข้ามโฆษณาค่ะ บอกกันได้แค่นี้สวัสดีค่ะ